กระตุกหนวดเสือ
ตั้งใจขยันฝึกซ้อม น่าจะมีโอกาสครับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลครับ น่าจะช่วยทีมอะไรได้เยอะขึ้นครับ รูนีย์ล้านนาล้านนาเลยนะครับตื่นเต้นมากเลยครับแต่ โอ้โหมองใน อื้อหมดเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับครั้งแรกของตัวเองเลยครับ
If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may Change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you.
กระตุกหนวดเสือ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมต้าชลธีครับและนี่คือรายการกระตุกหนวดเสือ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับนักเตะที่กำลังเป็นที่จับตามองของทางทีมงานสตาฟโค้ชและแฟนบอลแน่นอนครับเขาก็คือเจ้าเกรซกันณสิทธิ์เปรมธนากุลครับมิดฟิลด์ด้านขวารายใหม่ของทีมพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC ครับ
ชื่อ กานสิทธิ์เปรมธนากุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเกตครับผมเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ด้านขวาครับตอนเด็กนี่ผม เรียนประถมครับอยู่ที่ โรงเรียนดาราวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็พอจบป.6 ก็ได้ไป ศึกษาต่อที่สุพรรณบุรีครับโรงเรียนกีฬา จังหวัดสุพรรณบุรีครับผมม.1 ถึงม.6 ก็เล่นแต่ฟุตบอลนะครับ พอ จบมา ก็กลับมาบ้านครับมาเรียนต่อ ที่สถาบันการศึกษาวิทยาเขตเชียงใหม่ครับ ก็ได้มาฝึกซ้อม ช่วย เชียงใหม่ FC ลงเนี่ยครับอุ่นเครื่องกับพละครับก็เลยเห็นน่าจะเห็นแววอะไรอย่างนี้ก็เลยติดต่อสนใจครับให้มาเล่นครับ รูนีย์ล้านนาล้านนาอะไรนะครับ ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลครับ กัปตันทีมนะครับสตีเวนเจอราร์ดครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลที่ชื่นชอบในตัวผมนะครับ ผมก็จะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีสุดครับตั้งใจขยันฝึกซ้อม เพื่ออนาคตครับ
และเมื่อมีการถูกถามถึงเรื่องราวครับเกี่ยวกับมุมมองที่มีต่ออาชีพนักฟุตบอลนั้นเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร ไปฟังจากเจ้าตัวได้เลยครับ
อาชีพนักฟุตบอลนี่เป็นอาชีพที่ดีแล้วได้ทำงานที่ตัวเองได้ ชอบครับแล้วก็มีสมัยนี้ก็มีเงินเดือนที่ สูงครับ น่าจะได้ โลดเล่นในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับ น่าจะมีโอกาสครับทำเต็มที่ทุกแมตช์ครับน่าจะช่วยทีมอะไรได้เยอะขึ้นครับ ความรู้สึกนี้ก็คือเป็นกันเองครับ อยู่กับแบบพี่แบบน้อง รักกันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะรู้แล้วนะครับว่าเจ้าเกรซเนี่ยลงเล่นให้กับทีมเชียงใหม่ FC ในนัดที่เจอกับทีมอะไรฮะ
ศรีราชาครับผมตื่นเต้นมากเลยครับแต่ โอ้โหมองใน อื้อหมดเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับครั้งแรกของตัวเองเลยครับฝากถึงแฟนบอลเชียงใหม่ FC ทุกคนครับนักเตะทุกคนก็ จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ เพื่อสโมสรเชียงใหม่ FC และเพื่อชาวเชียงใหม่และแฟนคลับของเชียงใหม่ FC ทุกคนครับผม
สรุปโดยรวมแล้วครับจากการที่ได้พูดคุยกันนั้น แน่นอนครับว่าความฝันของนักฟุตบอลทุกๆคนเลย อยากจะติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ แต่สิ่งหนึ่งที่นักฟุตบอลทุกๆคนไม่ควรลืมนั้นก็คือการฟิตร่างกายให้พร้อมอยู่เสมอ รักษาฟอร์มการเล่นและพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อที่จะก้าวไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้บนเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลนั่นเองครับ
รักเราไม่มีคำว่า รักเราไม่มีคำว่าฉัน รักเราไม่มีคำว่า
เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา